อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับฟาซ่านะครับ โอ้โห ร้อนแรงเหลือเกินแม่นางคนนี้
Payback time.
ก็ฟาซ่านะครับราชินีฟินิกซ์นะครับมาพร้อมกับตาลปัตรของเนนนะครับ <laughs> โอ้โห กระทาแกอันเบิ่มเลยนะครับสำหรับฟาซ่านะครับก็เป็น skin ที่ พี่เสียไปราวๆ ห้าพัน กว่าๆนะครับสำหรับ skin ฟาซ่าฟินิกซ์นะครับราชินีฟินิกซ์เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นฟาซ่ากันให้ดูแล้วกันนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ อ่าเล่นเป็นนักเวทอยู่แล้วแน่นอนครับแต่ว่าจะเล่นแบบลดเงินหรือเล่นแบบเพิ่ม mana หรือจะเล่นแรงๆก็ได้นะครับส่วน ตัวนี้ นักเวทอยู่ไหนเอ่ยหาก่อน คือพักนี้พี่เป็นโรคกับการหา ฮีโร่ไม่ค่อยเจอนะครับฟาซ่าน้องหน้ากากนี่เอง นะครับฟาซ่านะครับถ้าจะแรงๆก็ตัวนี้เลยครับนาฬิกาแห่งโชคชะตาเนี่ยแรงแน่นอนครับเพชรเขียวอีกอันหนึ่งที่แรงครับส่วน อันนี้เนี่ยพี่ออกเอามาเพิ่มมานานะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากได้เราก็เป็นอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่มมานาเยอะมากครับแล้วก็ กระทาแห่งเปลวไฟนะครับอันสุดท้ายเนี่ยพี่ใช้เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์นะหรือ อันนี้ cooldown ยี่สิบนะครับ หรือถ้าเกิดชอบแบบ cooldown มากกว่านี้คือเน้น skill เน้น skill หนึ่ง skill สองเนี่ยก็เปลี่ยนอันแรกเป็นอันอื่นก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเพราะว่า ตอนนี้ cooldown มันจะมีอยู่ยี่สิบห้าถ้าเก็บ buff ได้มันก็จะเป็นสามสิบห้านะครับสามสิบห้าเนี่ยพอเพียงกับการลง skill ใส่หัวชาวบ้านเขาอยู่เหมือนกัน นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยเนี่ยอันนี้ก็ได้อย่างที่พี่บอกว่าถ้าเกิดอยากเน้น cooldown ก็เป็นอันนี้แล้วก็ใช้สมุดเวทเป็นอันแรกแทนปะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันให้ดูดีกว่าครับสำหรับฟาซ่านะครับราชินีฟินิกซ์ครับ คลาสสิกก็จะเจ็บๆหน่อย เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมก็อาจจะไม่เอื้ออำนวยกับการบวกอะไรเท่าไหร่นะครับ กดเลย หรี่เสียงนิดนึง ฟาซานักเวท นี่เลือกก่อนได้เปรียบเว้ย พี่ใช้เป็น emblem อ่าลดเงินก็ได้ครับเพราะว่าช่วงต้นเกมมันจะทำให้พี่ โอ้โห โอ้โห
Payback time.
โอ้โห ไม่น่าจะได้ buff คือดูจากสภาพฮีโร่สองตัวแล้วแฟนนีกับหลิงแล้วมึงเล่นฮีโร่ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเวลาลงมาอัดคลิปเนี่ยเจอแบบเนี้ยก็ก็เซ็งเหมือนกันนะเขาเข้าใจลมใช่ไหมคือนักฆ่าสองตัวใช้ buff ทั้งคู่อ่ะแล้วไม่มี buff เนี่ยเล่นไม่ได้ทั้งคู่เนี่ยเกมเนี้ยเนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยจะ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 บอกกันจริงๆก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> เออสองตัวเนี่ยเขาต้องแย่งกันแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูครับว่ารอบนี้ครับเราจะเอาชีวิตรอดจากโหมดอันโหดร้ายได้หรือเปล่านะครับฝั่งเรานะครับมีฟาซ่าปาเซียวี่จงนะครับแฟนนีแล้วก็หลิงนะครับฝั่งตรงข้ามอีซุนชินกูซิออนเซเลน่าจูล่งแล้วก็แฟนนีครับเออฝั่งตรงข้ามก็แย่ง buff กันอุตลุดเลยนี่ครับคลาสสิกมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับโลกมันโหดร้ายครับ จริงๆนะอัดคลิปใน rank อ่ะยังจะง่ายกว่าแต่ก็มีเหตุผลอย่างที่พี่บอกว่าถ้าพี่ไปอัดคลิปใน rank อะครับมันจะไม่ได้เลือกฮีโร่ที่เราอยากจะเล่นครับซึ่งมันก็ คือไม่มันมันก็ต้องมานั่งแบบ ลุ้นอีกอะแล้วก็ฮีโร่บางตัวเนี่ยใน rank เขาแบนตลอดนะครับโอ้สวยมากเลยอะ
Enemy reaches the battle.
โอ้สีร้อนแรงสุดๆ
All troops deployed.
ร้อนแรงมากๆครับ อ่าหลิงไปเลนล่างเลยหลิงบอกกูไม่อยู่ก็ได้งอนแล้ว <laughs> เออ พี่อัพ skill นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เคลียร์ เลนกลาง จะได้ไวๆครับ เพราะว่าฟาซ่าเองก็ skill แกก็ไม่ใช่เบา
死が訪れるまで私を見つけることなどできない。
ไปป่วน buff ดีไหม อือหือไม่ได้
私を
นิดเดียวเองเสียดาย จะประลาดซะหน่อย มาช่วยเขาตีเฉย เคลียร์ buff ก่อนครับโอ้โห
が訪れるまで
เดี๋ยว ดีนะว่าเราได้
見つけることなどできない。
อันแน่อันแน่เอาดิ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 เอาเอาดิเอาดิ อ้าฮ่าฮ่าฮ่าอย่าทำฉัน
させない。
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยหรอกเดี๋ยวสวยหรอกเดี๋ยวก่อน อือหือ เฮ้ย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 เจ้าเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเหรอ เจอพี่หลิงเข้าไป first blood เข้าไปดิ
復讐の邪魔はさせない。
พี่จะได้ ulti แล้ว <laughs> จะได้ ulti แล้ว
死が訪れるまで私
ไอ้ยิงเนี่ยครับรออะไรครับ ไอ้นี่ไอ้นี่มันร้าย นี่มันร้าย มันร้ายจริงๆนะครับพ่อหนุ่ม
見えない。
เกือบแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมฝั่งเราไม่มีใครเอา buff เลยวะ เออ ดูดิ ข้างล่างเขาก็ไม่เอา buff นะ เราไปเอาได้ไหมอะ
ビリー、
ข้างบนเพียบเลยว่ะไปเล่นข้างบนดีกว่า
一緒に飛びましょう。
ไปเร็ว บิน <laughs> โอ้ นี่นกหรือกระหัง
An ally has been slain. An enemy has been slain.
โอ้ มีคนตาม มีคนตาม มีคนจะเอา มีคนวอน มีคนวอน เอาดิ เอาดิปามาไม่โดน หัวแตกแล้ว <laughs> รอก่อนครับ ร้อยห้า ร้อยสามสิบห้า เอ็ม เอส เหลืองมึง
Has been slain.
<laughs> เฮ้ย หลิงเอาเรื่องว่ะ ไม่มี buff ยัง kill รัวๆเลยว่ะ อ้าว กดผิดเหรอวะ โอ้โห
憎しみしか見え
ลืมไปว่า ulti มันไม่ใช่ skill ที่สี่ skill ที่สี่มันเป็นแปลงร่างเป็นนก เออแดกเลย ง่าวชิหายเลย
ビリー、一緒に飛びましょう。
โอ้โห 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 โอ้โห
Turtle resurrected.
ไปดิครับ รออะไรครับ ยิงสวนกันไปก่อน
憎しみしか見えない。
อีซุนชินลง skill มา เซเลน่า เซเลน่าโคตรห้าวเลย เอ้ย ตกใจนึกว่าแฟนนีฝั่งฝั่งเขา กลับบ้านก่อนดีกว่าโหเกาะอย่างใหญ่เลย
復讐の邪魔
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว effect warp ทำไมมันอลังการจังวะอันเนี้ย ตั้งหลักใหม่ก่อน เนี่ยแหละ ไม่ได้เล่นนาน skill มันเปลี่ยนนะครับ
憎しみしか見えない。
ปกติเนี่ย ulti เนี่ย
Ally has been slain.
จะเป็นอันสุดท้ายนะ skill นกจะเป็น skill แรก นี่มันมี skill เพิ่มขึ้นมานะสำหรับฟาซ่า เออ พี่ไม่ได้
Sorry.
พี่ไม่ได้ตามฟาซ่าเลยวะ
高く飛べばよく見える。
ไม่รู้ว่า skill มันเปลี่ยนแบบนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เราเล่นสาย cooldown นะ ก็จะ
Your team destroyed
skill ได้ไวหน่อยครับ แล้วก็มี mana ใช้เรื่อยๆ แล้วก็ลดเงินด้วยครับ
Attack the Lord.
อยาก attack อยู่ไม่มีใครช่วย <laughs>
復讐の邪魔は空は私の領域よ。
ย้ำเข้าไป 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 เอาเดเข้ามาเดเข้ามา เข้ามาเดเข้า เข้ามา แน่จริงเข้ามาเด เออ แน่จริงเข้ามาเด อูซิออนครับ โดนปาเซียไล่อยู่ เฮ้ย ปาเซียเอาเรื่องว่ะ ปาเซียเอาเรื่องว่ะ ไม่ถึงว่ะ มันไม่ถึงอยู่แล้ว แล้วใช้ทำไมวะ <laughs> แล้วใช้ทำไมวะ มันไม่ถึงอยู่แล้ว
死が訪れるまで
เลยครับ อันนั้นนั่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 นอย่านะ
私を見つけることなどでき
อย่านะ อย่านะ ไม่ได้กลัวนะ แค่ตั้งหลักเฉยๆ อ้าว อือหือ
憎しみが私を導い
ว่าจะมันจะมันจะจะลาด เรานี่นิสัยไม่ดีเลย
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Okay.
จูล่งอีกแล้ว
ビリー、
เออว่ะมันมี skill นี้ขึ้นมาดีขึ้นเยอะเลยครับ
一緒に飛びましょう。
มี skill ที่หยุดจังหวะด้วย
Launch attack!
復讐の邪魔はさせない。
สวยมากเลยครับ ulti อ่ะ เออ ulti ฟาซ่าโคตรสวยเลยครับ
憎しみしか見えない。
ป้ายเฮ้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 ยตลกเหรอ <laughs> ตลกเหรอตกใจเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกดแบบแบบ
Ally has
แบบเวลาแบบไม่มีมอนเลยนะกดแบบไม่มีมอนเอ้ยไม่มีคนไม่ใช่ไม่มีมอน
Request
จะให้เห็น skill ของฟาซ่าครับดูครับดูดิโอ้โห
憎しみが
เออไม่เสียดายละห้าพันอ่ะ <laughs> ตอนแรกก็เสียดายอยู่
Killing spree.
สวยมากครับแต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นเท่านั้นเองนะครับดูครับ แปลงร่างเป็นนกฟินิกซ์ จะสวยอะไรขนาดนี้วะ
私の痛みを思い知りな
You have
หัวแตก
enemy.
หัวแตก
Resurrecting soon.
ป่วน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 อะไรอะไรฟันนีเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บหรอกอะไรอะไรเอาเอามาดิมาดิเอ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 าเอายิงยิงยิงเอาดิ
Your team destroyed a turret.
นี่ไงนี่ไง mega kill ฟันนีเอาไปแดก
Destroyed a turret.
พี่ว่ามันเป็นฮีโร่ที่โคตรน่ารำคาญเลย เอ้ย
I have been slain.
ทำอะไรเพื่อนข้า <laughs> หลบก่อนครับจูล่ง โอ้โหเต็มเต็มอย่างสวย เปี้ยงเข้าไป ทำไมมันโหดจังวะ <laughs> อย่างนี้แหละคนเล่นโหด
死が訪れるまで私を見つけること
นี่ไง อุ้ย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 มันโดนพี่เหรอวะ
Team destroyed a
พี่คิดว่ามันโดนวี่จงเอาดิ กูช่วยมึงได้แค่นี้นะวี่จงไปละ ฟิว
憎しみが私を
Launch attack!
ย้ำเข้าไป
私の痛みを思い知りなさい。
คูดาวเราเยอะครับเราแป๊บเดียวแหละเคลียร์ นี่แน่
The turtle.
<laughs> ยิงเลย เออ เป็นพี่สิงห์ขนองนา
一緒に飛びましょう。
เคลียร์ buff ก่อน ไม่อยากกลับบ้าน อยู่แถวนี้แหละ
憎しみが私を
เรา cooldown เยอะ mana มี เราไม่กลัวหรอก <laughs> เออ cooldown เยอะ mana มี เขาบวกกันอีกแล้วไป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 แล้วลงจอดแล้วก็ตุ้มตุ้ม
私の痛みを思い知りなさい。
อุ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วโอ้โห จนได้อะ <laughs> ลงจอดผิดที่ เจอทั้งจูล่งทั้งเซเลน่าเลยครับหนีไม่ได้ครับบินไปแล้วมัน มันหมดแล้ว <laughs> skill มันหมดแล้ว Flame Shot ก็หมดแล้ว เรื่องมันเศร้า
憎しみしか見えない。
ไป เดี๋ยวบินบินเลาะขอบก่อนบินเลาะขอบบินเลาะขอบ
高く飛べばよく見えるわ。
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีเรื่องไว้ปลาเสียมีเรื่องไว้ เอาดิเอาดิเอาดิ เพื่อนเข้าเพื่อนเข้าเราก็ต้องเข้าเราต้องเข้าเราต้องเข้ามาดิฟาซ่า
一緒に飛びましょう。
รู้จักฟาซ่าไหมอุ้ยอุ้ยจะเอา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 เหรอ จะเอาเหรอ เซน่ารู้จักฟาซ่าไหม
Your team destroyed a turret.
เอาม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 าเข้ามาดิ จะฆ่าเพื่อนผมเหรอครับ
Lord resurrecting
พี่หลิงพี่หลิงเข้าไปล้วงยับเลยว่ะ เอ้ยพี่หลิงเดี๋ยวกูปกป้องเองเชื่อกู
死が私を見つけることなどできない。
ไม่กล้าเข้ามาหรอก นี่ไงนี่ไง ยิง Flame Shot
You have slain an enemy.
นี่ไงห้าวอ่ะห้าวกับเพื่อนพี่แหละน้อง <laughs> หัวแตกอ่ะ
私の痛みを思い知りなさい。
เออว่ะเฮ้ยมันไหมเดี๋ยวคืนนี้เอาไปเล่นดีกว่า <laughs> เออ เฮ้ยมันไหม
憎しみが私を導いてくれる。
ขอพี่เลยน้อง แบ่งพี่บ้างก็ได้เออเป็นคนมีน้ำใจบ้างเนี่ยเราอ่ะ <laughs> มันลีดกีตาร์ใส่เลย
死が訪れるまで
ก็หัดเป็นคนมีน้ำใจมั่ง
私を見つけることなどできない。
แบ่งปันนะรู้จักไหม
空は私
นี่ไงพุ่งแล้วพุ่งแล้วใช่ไหมพุ่งแล้วใช่ไหมพุ่งแล้วใช่ไหมอุ้ยเอาอีกแล้วอย่าอย่าทำหนู
憎しみしか見えない。
อย่าทำหนู <laughs> โอ้ย ดังเซเลน่า <laughs>
復讐の邪魔はさせない。
เคลียร์ก่อนครับเอาอันนี้ก่อนครับ buff เลือดก่อนเราขี้เกียจกลับบ้าน
死が
เราก็หา buff เลือดอยู่แถวนี้แหละ
私を見つけることなどできない。
อ๋อนี้ก่อนนี้จะเพิ่มวิ่งเร็วนิดนึงครับ ห้าเปอร์เซ็นต์
憎しみが私を導いてくれる。
ก็ยังดี สายพี่มันดีอย่างหนึ่งคือเงินมันขึ้นไว อันติเต็มแล้ว
憎しみしか
โหแล้วฟาซ่านี่น่าน่ากลัวเนอะฟาร์มไวมากเลย เข้ามากันเลยครับผู้คุณนะเข้ามาอันนั่นแหละเอาอีกแล้วมึงนี่มึงนี่
私の痛みを思い知りなさい。
จะเอากันให้ได้เลยใช่ไหมล่ะ กันแน่จริงก็มาเลยครับเดี๋ยวมันยิงให้ไส้แตกเลยอีพวกนี้นี่นี่ไงเอาดิโดนแค่สะเก็ดสะเก็ดก็จะตายแล้ว
空は
มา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 รู้จัก Flame Shot รู้จัก Flame Shot ไหมห้าวเหรอ หนีดิครับรออะไรครับรอใครตัดริบบิ้นเลยครับ เฮ้ยไม่มีอะไรเข้าไปช่วยนะ <laughs> ไม่มีอะไรเข้าไปช่วยนะบอกเลยนะอยู่ข้างนอกอยู่ห่วงอยู่ห่างๆอย่างห่วงยิง skill เข้าไปเป็นหน่วงๆไอ้ยะ โอ้ยโดนอีกแล้วอีเซเลน่าเป็นอะไรนักหนาเป็นอะไรนักหนาบินนี่รออะไรล่ะครับ โอ้ย อะไรอะไรอะไรโอ้ยสองดอก โอ้ยสองดอกหัวลั่น
An ally has been slain.
วับต่อหน้าต่อตาเลยแหละไปแล้ว
高く飛べばよく見える。
สองดอกถึงก็หัวแตก
Okay.
โอเค
憎しみしか見えない。
ฟาซ่ามีบัฟแดงอ่ะโคตรเท่อ่ะ <laughs>
私の痛みを思い知りなさい。
ขโมยขโมยบัฟเขายังมีหน้ามาโชว์อีกป่ะ เฮ้ยอีซุนชินทำไมมันวุ่นวายจังวะ
憎しみが私を導いてくれる。
พี่ใกล้ได้ item แล้วครับอีกนิดนึงครับ <laughs> ขโมย buff หลิงมาหลิงจะร้องไห้แล้วเนี่ย
死が訪れるまで
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นโอ้โห
私を見つけることなど。
กูซีออนมันดักไว้แม่งแค้นสมหน้ามึง <laughs> รีบังอาจฆ่าฆ่า แม่งมีแค้นมีดักด้วยว่ะ รอเกิดแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้โดนแบบ เออ <laughs> โดนโดนโดนซุ่มจู่โจม เขาคงแค้นเรามาก เฮ้ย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 พี่ปาเสียกูก็ห้าวเกินไปแล้วเฮ้ย เจอจูล่งสับแตกดูดูแต่ละคนทีมพี่แม่งโคตรโคตรห้าวอ่ะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเพื่อนบวกแล้ว
Ally has
เรื่องเรื่องเพื่อนจะตายหมดแล้วด้วย เฮ้ยมีรูปปั้นฟาซ่าด้วยเอ้ยตรงนู้นตั้งไม่ได้เว้ยตั้งนี้ <laughs> เออนี่อ๋อ
憎しみしか見えない。
สวยเลย พี่ชอบวาร์ปเกาะมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะตายหมดแล้วนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอารวบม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 าเอาดิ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 คิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอมึงอ่ะ เดี๋ยวก่อนกูรู้มึงอยู่แถวนี้ เอาดิเอาดิว้าววาย
ビリー、一緒に飛びましょう。
เดี๋ยวก่อนแค้นนี้ต้องชำระไอ้กูซิออนเดี๋ยวก่อน พี่ว่าพี่ออกเป็นคาถาเดี๋ยวมั่ง เหมือนเหมือนพี่จะมีโจทย์ว่ะ
Destroyed.
เออเหมือนพี่จะมีโจทย์ว่ะ
Slain. Request backup.
เฮ้ย เข้ามาเดเข้ามาเด เข้ามาเดเข้ามาเดก็แน่ก็แน่แน่ก็เข้ามาเด เออแน่จริงก็เข้ามาเด เฮ้ยพี่ออกกระทาเหมันดีกว่าว่ะเหมือนพี่จะมีโจทย์ว่ะเหมือนโจทย์พี่แม่งจะเล่นพี่ว่ะ เออพี่เปลี่ยน item ดีกว่าว่ะไม่ไหวว่ะ
復讐の邪魔はさせない。
เออเป็นกระทาเหมันดีกว่าว่ะ
Request backup.
เหมือนพี่จะโดนจับ
Launch attack.
เคลียร์เลนแป๊บหนึ่งนะครับ ยาซึม โคตรแรงเลยมีไฟไหม้ด้วย
私の痛みを思い知りなさい。
เราออกกระทาเปลวไฟนะไม่ใช่เอฟเฟกต์ skill <laughs> เออ มันมีคนดักพี่แน่เลยนี่เนี่ยยิงเช็คก่อน
死が訪れ
เราต้องเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
私を見つけることなどできない。
เฮ้ย ไม่มีใครมาอยู่ตรงนี้เว้ย
An enemy has been slain.
เคลียร์เคลียร์ก่อนเอาเดเอาเดเอาเดยิงยิง
You destroyed a turret.
ยิงยิง อะไรอะไร ห้าวเหรอห้าวเหรอ
Double kill.
ห้าวเหรอ นี่รับรับโชว์ด้วยรับโชว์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  พวกมึงอะไรกันอะไรเอาดิเอาดิ
Slain. Your team destroyed a turret.
ได้ความสะใจไปหนึ่งดอก
Your team destroyed a turret.
น้ำตาจะ ไหล รอเกิดครับ
Mega kill.
ยี่สิบวิเนี่ยโคตรนานเลยดูเนี่ยตรงนี้เขาบวกกันอีกแล้วนะวีจงกับ ไอ จูลงจูลงเอาแล้วจูลง <laughs> เฮ้ยจูลงมันมันโหดแล้วนะเว้ยดูของจูลงเนี่ย เจ็ดเค จูลงสิบคิวออกกันเวทด้วยออกมากันพี่โดยเฉพาะเลยจูลงอ่ะ <laughs> อย่างเปรี้ยวอ่ะเฮ้ยเขาเล่นดีนะจูลงอ่ะเออ เขาเล่นดีอยู่ครับออก item มาแบบว่ากะแทงทีเดียวตายเลย แต่ทีมเราแม่งเกรียนกันเองอ่ะมันไม่ยอมจบนะ ไป บวกเว้ย
Launch attack!
เพื่อนบวกเราจะบวกเว้ยไป
Attack!
เพื่อนหลิงบวกเลยเพื่อนหลิง เดี๋ยวพี่ซับให้น้อง
憎しみ導い
เดี๋ยวพี่ซับให้น้องเพื่อนหลิงบวกไปเพื่อนหลิงบวกไป ใครก็ไม่กล้าเข้ามาหรอก
Slain.
เออนี่วีจงตบแตกแล้วหนึ่งอ้าวอ้าวมาเดมาเด อุ้ยอุ้ย
私の痛みを思い知りなさい。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเข้ามานะอุ้ยอุ้ยอย่าเข้ามานะผมกลัว อุ้ย มึงก็ยิงแม่นเกินมึงอยู่กันข้างหลังบ้านไปนั่นแหละไม่ต้องเข้ามา <laughs> โอ้โห เซน่าเขาก็ยิงแม่นอยู่นะแต่ว่าเจ็บไงเออ
Victory!
สวยมากเลยครับ เอ็ม วี พี ด้วยครับ ไม่อยากจะคุยครับ <laughs> เออ ก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยนะครับ แต่ราคาก็ ห้าพัน กว่าๆอย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็ สุ่มมาเนี่ยเพิ่งได้เล่นนะครับ เพิ่งนึกได้ว่าต้องเล่นนะครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้นี้ละกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ